ก็ใช้โอกาสนี้ในการอวยพรให้กำลังใจกับคุณพิชัยแล้วก็ทีมไทยแลนด์ที่จะไปเจรจา สิ่งที่อยากจะฝากไว้ก็จะน่าจะมีสองเรื่องก็คือเนื้อหาที่จะไปเจรจา แต่ที่สำคัญกว่าก็คือคนที่จะไปเจรจาด้วยไอ้พวกนี้เนี่ยมันมันเป็น มันเป็น วงอำนาจที่อยู่รอบๆแต่ละคนที่จะไปในทีมไทยแลนด์จะทำหน้าที่อะไรเนี่ยน่าจะเริ่มคิดตั้งตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนเป็นประธานาธิบดีด้วยซ้ำนะอย่างที่ผมเคยพูดกับพี่สรยุทธ์ไว้เนี่ยแต่ถ้าเกิดตอนนี้เนี่ยเรายังไม่รู้ว่าคิวเราเมื่อไหร่หรือจะไปยังไงเนี่ยจะเจรจาเนื้อหาเป็นอะไรเขาต้องการอะไรแล้วคนที่จะไปเจรจานอกจากทรัมป์เองนอกจากคนที่เป็นตัวแทนการค้า ยู เอส ที อาร์ คุณเกรียร์เนี่ยมันยังมีอีก สี่ห้า คนที่นั่งรอบๆอยู่ในทำเนียบขาวถ้าเกิดคุณรู้เขาก่อนหรืออ่านงานของเขาก่อนเนี่ยคุณจะเข้าไปในห้องประชุมคุณจะพอรู้ว่าว่าเขาเขาจะพูดยังไงหรือเขาจะคิดยังไงคนนี้เล่นบทตำรวจดีคนนี้เล่นบทตำรวจโหดอะไรอย่างนี้เนี่ยเวลาเจรจามันจะได้ได้เรื่องแล้วก็หวังว่าน่าจะเอาทีมเอกชนไปด้วยเนาะผมเห็นแต่ในข่าวแต่ว่าเห็นว่าจะเป็นข้าราชการเยอะก็น่าจะเอาทีมเอกชนแล้วก็ตัวแทน เอส เอ็ม อี ก็น่าจะต้องต้องต้องไปด้วยคือความไม่แน่นอนอ่ะมันสำคัญมากกว่า tariff อีกแล้วไปการเจรจา tariff ครั้งนี้มันไม่ได้คุยเรื่อง tariff หรอกมันคุยเรื่องอื่นที่เขาต้องการแล้วเรายังไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรก็หวังว่าจะเป็นกำลังใจให้แล้วก็ให้ได้ทำงานได้เต็มที่เพราะว่ามันมีเรื่องที่หนักหนาสาหัสมากกว่านั้นก็คือเรื่องอิหร่านตอนนี้คนไทยที่อยู่ในวงเวียนการเมืองทำเนียบขาวเล่าให้ผมฟังว่าสิ่งที่น่ากลัวก็คือเรื่องเกี่ยวกับเจรจานิวเคลียร์ที่ตอนนี้อยู่ที่โอมาน แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับอิสราเอลก็ดีเรื่องเกี่ยวกับอิหร่านในพื้นที่ก็ได้เพราะว่านั่นคือราคาน้ำมันซึ่งประเทศไทยก็จะได้รับผลกระทบโดยตรงหรือช่องแคบในการขนส่งสินค้าก็ทำให้สินค้าแพงไปคราวนี้ถ้าเกิดมันผสมผสมผสมกันสามรอบเนี่ยไอ้ จี ดี พี ที่นึกว่าเหลืออยู่หนึ่งกว่ามันจะมันจะไม่เหลือเลยผมอยู่ที่นู่นพอได้ยินอะไรมาก็อยากจะมาฝากนะ
เรื่องอุยกูร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะเป็นประเด็นอุปสรรค
แน่นอนอันนั้นอีกกลุ่มหนึ่งก็คือกลุ่ม ของ Senator ของ Secretary Rubio แล้วก็ Mike Waltz ซี ไอ เอ พวกนี้เนี่ยไม่รู้ว่าทางรัฐบาลได้คุยกับเลขาสมชยังว่าเรื่องที่เขาเจรจากันที่อิหร่านเนี่ยถ้าเกิดมันเกิดไม่สำเร็จขึ้นมามีมีสงครามขึ้นมาระหว่างอิสราเอลอิหร่านมันจะได้รับผลกระทบยังไงรัฐมนตรีต่างประเทศตอนนั้นผมอยู่บนเครื่องบินแต่เห็นบอกว่าแกไม่ได้ไปด้วยเหรอ เอออันนี้ก็ยิ่งยิ่งไปกันใหญ่เพราะว่าคุณก็จะไม่มีทางรู้เลยว่าคนที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับเอ่อ national security เป็นใครคนที่ดูแลเรื่องเกี่ยวกับนโยบายเศรษฐกิจเป็นใครไม่รู้ว่าจุดจุดที่ทำให้เขาสนใจเพราะว่าเจรจาจริงๆมันไม่ได้เป็นเรื่องของเนื้อหาไงมันเป็นเรื่องของอารมณ์มันเป็นเรื่องของเคมีของกันและกันเพราะฉะนั้นนี่มันซับซ้อนละเอียดและเป็นศิลปะมากกว่าเพราะฉะนั้นก็ต้องให้กำลังใจ ทีมไทยแลนด์ของเราเยอะๆไม่ได้มีฝ่ายค้านรัฐบาลเพราะว่านี่มันมันกระทบหนักมากผมผมไม่แน่ใจว่าเขาให้คำแนะนำกันหรือเปล่าแต่ว่าก็เป็นคุณพ่อคุณลูกกันก็คงจะพูดคุยกันตอนนี้เนี่ยมันสถานการณ์ไม่เหมือนสมัยตอนคุณทักษิณเป็นนายกนะมันมากกว่าซับซ้อนมากกว่าสมัยเมื่อสิบกว่าปีเยอะพอสมควรคุณจะไปต่อยอดที่คาสิโนคือหลังคาแต่พื้นฐานกับเสาเข็มไทยเนี่ยมันจะพังทลายหมดตอนนั้นก็มีหลังคาก็ไม่มีประโยชน์แล้วก็ต้องอวยพรให้ให้นายกมีทั้ง สมาธินะครับมีทั้งความเป็นตัวของตัวเอง แล้วก็คิดไปข้างหน้าเพราะว่าตอนนี้เนี่ยไอ้ความท้าทายที่กำลังเข้ามาในประเทศไทยเนี่ยมันมันมาแบบรวดเร็วกว่าที่ผู้นำคนไหนจะทำคนเดียวได้ เพราะว่ามันมีอุปสรรครออยู่เยอะพอสมควร